คือผมไปซื้อรถ จักรยานยนต์ สมมติว่าซื้อกลางเดือน มกรา แล้วไปจ่ายเดือนมีนา บอกว่า ภายใน2 เดือนไม่ต้องเสียดอก ผมก็นับจำนวนวันไป ประมาณ50 กว่าวัน ผมก็เอาเงินไปจ่ายหมด แล้วทาง ผู้ขายบอกว่าผม จ่ายเงินเกินกำหนด ผมผิดใช่ไหมครับ
คุณเอคุณซื้อขายรถคุณมีสัญญาไหมครับ
สัญญาผมก็ไม่ได้สนใจเพราะว่า
มีไหมฮะ ไม่
มันยังอยู่
คือคุณเอ ผมถามว่ามีสัญญาซื้อขายไหม
ครับ
ถามสั้นๆถ้ามีก็บอกมี
สัญญามีอยู่กับบริษัทครับ
เพราะฉะนั้นมีสัญญานะครับสิ่งที่คุณจะกล่าวอ้างว่าผมผิดหรือไม่ผิดคุณจะต้องไปดูอะไรว่าคุณผิดหรือไม่ผิดเชิญพี่สุชาติครับที่ต้องถามเพราะว่าเป็นเรื่องที่มีสัญญาไม่ใช่วาจาฮะเชิญฮะ
ครับ ครับ คุณดูสัญญาคุณนะฮะเป็นสัญญาซื้อขายหรือว่าสัญญาเช่าซื้อนะครับดูนะฮะดูเป็นสัญญาอะไร ของคุณเป็นสัญญาซื้อขายหรือเช่าซื้อครับ
ครับ ไม่ทราบครับผมว่า
อ่า
ไม่ได้อ่าน
คืออย่างเงี้ยคุณต้องอ่านนะฮะว่ามันเป็นสัญญาอะไรนะครับสัญญาซื้อขายหรือสัญญาเช่าซื้อสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดหรือเช่าซื้อคุณต้องดูสัญญาคุณก่อนก่อนอื่นนะฮะจะซื้ออะไรก็แล้วแต่ที่มีมูลค่าเนี่ยควรดูสัญญาให้ละเอียด ผิดไม่ผิดนะฮะอยู่ที่ตัวสัญญานะครับ
ใน
คุณเอฟังก่อน
อยู่ที่ตัวสัญญา นะครับ
อืม
คุณอ่านตัวสัญญาครับ
ตกลง ในตกลง
คุณเอครับ
ในตกลงกัน
คุณเอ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 ฟังนิดนึง
ในตกลง ครับ ครับ
สิ่งที่คุณพูด
ครับ
คือคำพูด แต่เวลาบังคับตามกฎหมายเนี่ยเขาดูสัญญาที่ผมพยายามพูดและถามคุณเนี่ยซื้อขายคุณบอกมีสัญญาอยู่กับบริษัท
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าผิดใครผิดใครถูกที่มาคิดดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ได้มาพูดที่คำพูดของคุณ A พูดกับเซลล์ขายรถ ตรงนี้ต้องไปดูที่สัญญา
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ทนายอธิบายหรือผมพยายามตอบเนี่ยเราไม่ตอบเลยว่า A ผิดหรือบริษัทผิดเพราะมันต้องปฏิบัติตามสัญญาเมื่อเกิดนิติกรรมฟังทนายอีกครั้งหนึ่งฮะเชิญพี่สุชาติฮะเชิญฮะ
คุณกลับไปดูสัญญาก่อนนะครับว่าสัญญาเขียนรายละเอียดไว้อย่างไรนะครับ
ครับ
อืม
ดูหนึ่งดูหน่อยว่าเป็นสัญญาซื้อขายหรือเปล่าหรือ
ครับ
อืม
สองเป็นสัญญาจะซื้อจะขายไอ้ที่คุณตกลงกับเขาเนี่ยเป็นซื้อขายเด็ดขาดหรือว่าเป็นการผ่อนชำระเป็นงวดๆครับ
เป็นการซื้อขายเงินสดด้วยวาจา
ซื้อขายเงินสดมีสัญญาแสดงว่าเป็นการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดเอารถมา
อืม
แล้วกำหนดว่าจะชำระเงินเมื่อไหร่นะครับ
อืม
อันนี้คุณไปดูในสัญญานะฮะว่าสัญญาเนี่ยเขาจะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า คุณจะต้องชำระเงินในวันที่เท่าไหร่ เขาจะเขียนไว้ชัดเจนนะว่าคุณจะต้องชำระเงินในวันที่เท่าไหร่ผิดไม่ผิดดูวันชำระ
อืม อืม
นะครับผิดไม่ผิดให้ดูวันชำระนะครับไม่ได้เป็นคำพูดที่มาพูดโต้เถียงกันแต่ให้ดูในวันที่เขาเขียนในสัญญาว่าคุณจะต้องชำระเงินในสัญญาซื้อขายเนี่ยนี้อย่างกรณีเนี่ยจะเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดนะฮะคุณจะต้องชำระเงินในวันที่เท่าไหร่ถ้าคุณผิดนัดชำระเงินในวันที่เท่านี้เขาจะคิดดอกเบี้ยคุณได้หรือไม่คิดได้เท่าไหร่อย่างไรอันนี้คุณกลับไปดูรายละเอียดในสัญญานะครับให้ดูวันที่ชำระแล้วถึงจะรู้ว่าใครผิดใครถูก นะครับถ้ายังไม่เห็นว่าในสัญญายังไม่เห็นว่าต้องชำระวันที่เท่าไหร่ไอ้ตรงนี้ตอบไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะครับ
อืม อืม
ครับ
ครับ
ไปเอาสัญญามาก่อนนะครับ ได้สัญญามาแล้วไม่เพาะต่อหรอกฮะเพราะเดี๋ยวเราตอบเราก็ตอบไม่ได้เหมือนเดิมว่าใครถูกใครผิด
เพราะว่า ครับครับ
เพราะว่ามันเกิดนิติกรรมขึ้นแล้วก็มีสัญญาเพราะฉะนั้นเมื่อมีสัญญาก็ต้องปฏิบัติ
ครับ
นะ
ครับ
ถูกผิดต้องว่าตามสัญญา
มันหลายปีมาแล้ว
ถ้าหลายปีมาแล้ว
ผม
คือถ้าคิดย้อนหลังว่าใครถูกใครผิดเราก็ตอบว่าต้องกลับไปดูตัวสัญญาเหมือนเดิม คุณเอ
ครับ
นะเอาละนะขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ